คืนนี้เหมียวอยากเล่า จะมาเล่าเรื่องราวของสารชนิดหนึ่งที่ทั้งงดงามและน่าสะพรึงที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นมา ฟอสฟอรัสขาว สารที่เรืองแสงในความมืดและติดไฟได้เองเมื่อสัมผัสอากาศ มันเริ่มต้นจากความฝันของมนุษย์ ฝันที่จะสร้างทองคำ ฝันที่จะค้นหาปาฏิหาริย์ในห้องทดลอง ในศตวรรษที่ 17 ชายชื่อเฮนนิงแกรน นักเล่นแร่แปรธาตุชาวเยอรมัน พยายามสกัดทองคำจากปัสสาวะมนุษย์ เขาเก็บหมัก ต้ม และระเหยจนได้ตะกอนสีขาวแปลกประหลาด ที่เรืองแสงในความมืด แต่แทนที่จะได้ทองคำ เขากลับได้สารที่ติดไฟเอง เผาไหม้เมื่อสัมผัสอากาศ และสามารถเกาะติดกับทุกสิ่งที่มันสัมผัสได้อย่างรุนแรง ผู้คนตื่นตะลึง คิดว่ามันคือปาฏิหาริย์ของแสงแห่งพระเจ้า ฟอสฟอรัสขาวในตอนนั้นเป็นเหมือนของวิเศษ ใช้โชว์ในงานเลี้ยงหรือในห้องทดลอง ไม่มีใครคาดคิดว่าอีกหลายร้อยปีต่อมา แสงที่สวยงามนี้จะกลายเป็นไฟแห่งความตาย ศตวรรษต่อมาเมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้า ฟอสฟอรัสขาวถูกผลิตได้ในปริมาณมากขึ้น ราคาถูกลง และเมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเริ่มขึ้น กองทัพต่างๆ เริ่มเห็นศักยภาพของมัน ฟอสฟอรัสขาวลุกไหม้ทันทีที่สัมผัสอากาศ เผาไหม้ที่อุณหภูมิกว่า 800 องศาเซลเซียส เกาะติดผิวหนังไม่หลุด และจะลุกไหม้ต่อไปตราบใดที่ยังมีออกซิเจน นี่คือฝันร้ายสำหรับทหารในสนามเพลิง หลายคนที่รอดจากแรงระเบิด กลับต้องเผชิญกับไฟที่ติดตัวเองอย่างทรมาน บางรายกระโดดลงน้ำเพื่อหนีไฟ แต่ทันทีที่โผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำ ไฟก็ลุกไหม้ขึ้นอีกครั้ง ฟอสฟอรัสไม่ได้ฆ่าเพียงด้วยไฟ แต่ยังทำลายทางเดินหายใจ ควันที่มันปล่อยออกมาทำให้ปอดไหม้ เยื่อบุลำคอบวม และทำให้ผู้ได้รับสัมผัสหายใจไม่ออกทีละน้อย เป็นความตายที่ยืดเยื้อและทรมานอย่างที่สุด แพทย์ในยุคนั้นแทบไม่รู้จะรักษาอย่างไร ชิ้นเล็กๆของฟอสฟอรัสที่ฝังอยู่ในแผลอาจลุกไหม้ขึ้นอีกครั้งแม้ในห้องผ่าตัด ผู้รอดชีวิตมักมีรอยแผลไหม้ลึกและผิดรูปถาวร บางคนสูญเสียการทำงานของอวัยวะ บางคนเสียชีวิตหลังเหตุการณ์หลายเดือน และผลทางจิตใจยิ่งรุนแรง เสียงแตกตัวและลุกไหม้ของมันยังคงดังอยู่ในหัวของหลายคน เหมือนเสียงไฟที่ไม่มีวันดับ ในสงครามโลกครั้งที่สองฟอสฟอรัสขาวถูกนำมาใช้ในระดับที่มหาศาล เมืองหลายเมืองถูกเปลี่ยนเป็นทะเลเพลิงอย่างรวดเร็ว อาคารไม้ลุกไหม้อย่างฉับพลัน คนที่พยายามดับไฟด้วยน้ำต้องเจอชะตากรรมเลวร้ายยิ่งกว่า เพราะเมื่อฟอสฟอรัสอยู่ใต้น้ำ มันอาจหยุดเผาไหม้เพียงชั่วขณะ แต่ทันทีที่สัมผัสออกซิเจนอีกครั้ง ไฟก็จะปะทุขึ้นใหม่บนร่างกาย แม้หลังสงครามโลก ฟอสฟอรัสขาวยังคงเป็นประเด็นถกเถียงในนานาประเทศ หลายประเทศพยายามห้ามใช้ต่อพลเรือน แต่ช่องว่างของกฎหมาย เปิดทางให้กองทัพใช้เพื่อสร้างม่านควัน หรือเครื่องหมายทางทหาร ซึ่งถือว่าไม่ผิดกฎหมาย และนี่คือเหตุผลว่าทำไม ฟอสฟอรัสขาวยังคงอยู่ในคลังอาวุธของหลายประเทศจนถึงปัจจุบัน ฟอสฟอรัสไม่เพียงทำร้ายร่างกายเท่านั้น แต่ยังสร้างรอยแผลลึกในจิตใจ ผู้ที่รอดชีวิตหลายคนเล่าว่าก่อนที่ไฟจะตกลงมา พวกเขาจะได้กลิ่นหวานแปลกๆ คล้ายกระดูกไหม้ผสมกับกลิ่นควันและโลหะที่ไหม้เกรียม กลิ่นนั้นติดอยู่ในความทรงจำไปตลอดชีวิต แม้เวลาจะผ่านไป10 ปี พวกเขายังสามารถจินตนาการถึงควันขาวที่ปกคลุมท้องฟ้า แสงไฟสีขาวกระจายเหมือนฝนดาวที่ร่วงลงมาทั่วสนามเพลิง และเสียงแตกตัวของฟอสฟอรัสที่เหมือนเสียงไฟและโลหะกระทบกัน ยังคงดังก้องอยู่ในหัว เหมือนมีนรกส่วนตัวติดตามอยู่ทุกที่ ความกลัวนี้ไม่ได้เกิดจากสารเคมีเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความโหดร้ายของมนุษย์ที่เลือกใช้มันต่อกันเอง เหมือนเราได้สร้างเครื่องมือที่จะทรมานเพื่อนมนุษย์ของเราเองอย่างตั้งใจ ไฟของฟอสฟอรัสอาจดับลงในสนามเพลิง แต่ความทรงจำ ความเจ็บปวดและรอยแผลของมันยังคงลุกไหม้อย่างไม่สิ้นสุด เหมือนไฟที่ไม่เคยดับจริงๆ แม้เวลาจะผ่านไป100 ปี ความทรงจำเกี่ยวกับมันยังคงอยู่ในใจของผู้รอดชีวิต ทหารเก่าและผู้คนที่เคยเผชิญหน้ากับมัน เสียงแตกตัวของฟอสฟอรัส เสียงกรีดร้องของเหยื่อ กลิ่นไหม้ที่ติดอยู่ในเสื้อผ้าและผม เหล่านี้ล้วนกลายเป็นผีร้ายที่ตามหลอกหลอนพวกเขาไปตลอดชีวิต หลายคนเล่าว่า แม้ตอนนอนหลับก็ยังฝันถึงไฟ สีขาวสว่างวาบทั่วฟ้า และฝนเพลิงที่ตกลงมาไม่หยุดหย่อน ราวกับไฟนรกที่ไม่มีทางหลุดพ้น คืนนี้เมื่อคุณเห็นประกายไฟหรือแสงสีขาวพุ่งผ่านท้องฟ้า ลองคิดดูว่ามันอาจไม่ใช่พลุ ไม่ใช่ดาวตก แต่มันอาจเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อเผาผลาญกันเอง ไฟที่ไม่มีวันดับ ไฟของฟอสฟอรัสขาว ไฟที่ยังคงลุกไหม้อยู่นั้น ไม่ใช่เพียงบนพื้นดินเท่านั้น แต่ในความทรงจำ ความหวาดกลัว และหัวใจของมนุษย์เอง ไฟนั้นยังส่องแสงสีขาววาบในความมืด กระพริบเหมือนคำเตือนว่า มนุษย์สามารถสร้างสิ่งที่งดงามได้ แต่ก็พร้อมที่จะเผาทุกอย่างที่มันสัมผัสให้มอดไหม้อย่างไม่ปราณี
อยากรู้เรื่องต่อไปไหม กดไลค์และติดตามช่องเหมียวอยากเล่ากันเลย รับรองมีเรื่องสนุกๆรอคุณอยู่ทุกคลิป และเจอกันในคลิปหน้าครับ